สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านท่าครับ อัปเดตสถานการณ์ครับพงแรงครับส่งงานบอสน้อยครับพี่น้องครับ สถานการณ์ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ สถานที่พักแรมคืนนี้ครับ สถานที่พักแรมครับที่จอดรถบัสครับ บรรยากาศครับนี่ครับนอนอยู่ในนี่แหละครับศาลาพระคริสต์ ราชาครับรถบัสจอดอยู่นี่ทั้งหมด4คันครับพี่น้องครับมีแต่รถบัสครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงรถป๋าโก้ ครับรถเฮลำไยครับรถ เสียนวล2คันครับพี่น้องครับ จอดกันอยู่นี่ละครับ ที่พักก็ถือว่าสะดวก พอสมควรห้องน้ำห้องในครับฟืนไฟสะดวกเบิดทุกอย่างครับต้องขอบพระคุณล่ะครับ สำหรับ ผู้จัดงานที่เป็น ประสานงานให้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ ได้ มีที่พักในวันพักแรม นี่ครับ ห้องน้ำก็สะดวกครับพี่น้องครับ ห้องน้ำ ครับบรรยากาศแรงๆครับสบายๆหลังจากที่แดด จัด แดดร้อนหลายครับ มื้อนี้เบิดมื้อเลย มาถึงตั้งแต่พุ่นละ4โมง 4โมงกว่าๆ5โมง ครับ โอ้ รถเครื่องปั่นครับวิ่งเข้ามาในบริเวณ วัดครับเป็นวัดศาสนาคริสต์ ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งโรงเรียนเนาะสถานที่จัดงานครับ อาจจะมีคลิปบางคลิปเพิ่น เสนอไปแล้วเนาะของ ยูทูบเบอร์ครับผม อันนี้ช่องป๋าโก้สุริโยบันทาครับรวบรัดตัดตอน <laughs> ภายในคลิปเดียว เอาแขนๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมนี่เดี๋ยวผมสิพายางไปบริเวณโรงเรียนเพชรพี่น้องครับ ถ้าเป็นบางช็อตบางช่วงนะครับต้องขออภัยหลายๆครับพี่น้อง เดินทางครับ ไกลปานใดเดี๋ยวผมสิบรรยายในภาพอีกสักครู่ว่าเราถึงครับตอนนี้กำลังจะเดินออกจากวัด ครับภายในวัดเป็นครับสวยงามครับพี่น้องครับ
ว่าสิถูกซิเตอร์ได้พี่น้อง
เพิ่งไปถึงทำพิธีไปเมื่อกี้นี่ครับพี่น้องครับ
ซิเตอร์มันอยู่โดนมาถูกได้สี่แล้ว
เสียงลั่นระฆังเกล้งเกล้งเกล้งไปเมื่อกี้นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ
ตอนนี้พี่น้องเราก็
พี่น้องครับเห็นผมยางออกมาเดินออกมาจนถึงหน้าวัดแล้วครับพี่น้อง
เรื่องสีเรื่อง ก็ผมจะออกคนเดียวเนาะ
นี่ครับมีช้างตัวใหญ่ครับ วัดพระคริสตราชาครับวัดพระคริสตราชาครับพี่น้องครับนี่ครับเอา บรรยากาศสวยงามครับเดี๋ยวพาท่านเดินไปที่บริเวณจัดงานครับโรงเรียนครับโอ้สร้างไงครับ สมชื่อกับบ้านช้างมิ่ง ครับ ชื่อเพิ่นก็น่าจะเป็นช้างมิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่เนาะ อนุสรณ์100 ปี เดี๋ยวภาพยางไปบริเวณ โรงเรียนครับพี่น้องครับ รั้วติดกันครับพี่น้องครับ รั้วติดกัน อันนี้เป็นกศน.ยางขอบทางเจ้าน้อยยานรถส้นบักแอว โอ้ไม่ถึงกับติดกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ มีถนนกรันอยู่ครับพี่น้องมีถนนกันอยู่ ครับ โรงเรียนบ้าน ช้างมิ่งครับครับรั้วโรงเรียนครับ มีถนนกันครับรั้วพอได้ติดกันกันเลย บ้านพักคู่เหรอวะครับบ้านพักคู่ปะ บ่น่า มีบ้านน่าจะบ้านชาวบ้านครับ หรือว่า ผมมาผิดทาง โอ้ น่าจะ ข้ามทางกันน่าจะเป็นโรงเรียนแล้วพี่น้องครับ เดินกลับครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับ สอนสี่ก็มาอันนี้ครับพี่น้องครับ เขาก็ว่าอยู่ มันอยู่คนฝากถนนพี่น้องครับ เอา ถ้ายางหย่อนนะครับยางกลับมาครับนิดหนึ่งครับใครอยู่บ่เลยไปไกล <laughs> เลยไปประมาณ10 เมตร <laughs> ใส่เกียร์ถอยเกือบบ่ทันบ่ใหญ่โกก็ได้ โอ้จังหลาย เอา เห็นแต่หัวขาวๆ น่าสิเข้าได้บ่เพิ่นสิเปิดให้บ่ประตูนี่เดี๋ยวเบิ่งคันเปิดประตูให้ได้ก็ย่างบ่ไกลนะลูกๆ แต่สำคัญเพิ่นสิเปิดบ่ เนี่ยโรงเรียนอยู่นี่ <laughs> เอาเห็นคนย่างเข้าไปอยู่พี่น้อง สรุปก็คือ ปล่อยไก่โตบักไงพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่โกเอ้า นี่ครับ <laughs> มันสามารถเดินรัดมานี่ได้เด้อ บัดนี้สิพาไปโรงเรียน ทางเข้าประตูโรงเรียนอยู่ไสบัดนี้ ว่าสิปล่อยไก่อีกแล้วบ่พ่อใหญ่โกนี่ มีบ่ทางเข้าโรงเรียนอยู่นี่ น่าสิทางเข้าโรงเรียนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เห็นแต่คนยืน จุ่มเอ้า ด้านข้างหรือด้านหลัง หรือบ่มีหูเขา ห่วย เอาอีกแล้วพ่อใหญ่โก เขาบ่ได้พี่น้องถอย พี่น้อง ถ้าพี่น้องถอยมาอีกแล้วสองเทื่อแล้ว ครับ วนๆน้ำกันครับ หลงทางน้ำกันครับ เอายางต่อครับ โรงเรียนบ้าน สังมิ่ง ห่วย เอาไปเอามามาพี่น้องย่างอีกครับ แหมเลยดิจบคลิป พี่น้อง มาถึงจนได้พี่น้องปากทางอยู่ทั้งพี่ ห่างจากถนนใหญ่มา ประมาณ100กว่าเมตรนี่ครับปากทางอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ประมาณ150เมตร บ่เกิน150เมตร เพีย ถามว่า รถบัสเข้าได้บ่ คันเลี้ยวเข้าปากทางมาได้ก็เข้าได้ครับประตูโรงเรียนใหญ่ครับ แต่ว่าสถานที่สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งครับตอนนี้ทีมบ่หลับบ่นอนเฮา จอดอยู่นี่เบิดครับคอนวอย แม่นหัวหน้าผมก็อยู่นี่ตัวนี่ แม่นบ่ ปานนาด ยังบ่ได้มีการเคลื่อนไหวหยังทั้งสิ้นพี่น้องครับ ยังเป็นสนามอยู่เพิ่นบ่ทันได้ติดตั้งเวทีเด้อพี่น้อง เนี่ย ทีมงาน จอดกันอยู่ด้านนี้กัน สนาม ค่อนข้างที่จำกัดนิดนึงครับพี่น้องครับเบิ่งแล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้เอารถบัสมาบ่ มื้ออื่น เบิ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมย่างไปด้านหลังเวทีแป๊บหนึ่งครับอัปเดตสถานการณ์ให้ FC ว่า
เอาจับได้กับหัวเขาก็ต้องหายาก
จำกัดอยู่ครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นสนามเด็กเล่น โอ้สุดแค่นี้พี่น้องไปบ่ได้อีกแล้ว เอาขอบคุณทุกการรับชมครับ ป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์คลิปนี้ฝากไว้สักนิดก่อนพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ